สวัสดีสมาชิกทุกคน ก็มาอีกแล้วนะครับผม คู่เอกวันที่ 8 เดือน 7 68 ที่สนามบ่อล้อ ชนกันประมาณ 2 กิโล ระหว่างไอ้มอแมกับณเดชน์ คู่นี้หนุกหลาสมาชิกเอ้ย หนุก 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 กาคู่นี้อายุพอๆ กันสมาชิก อายุกระดูกพอๆ กัน ไฟชนกาไม่ต่างกันเท่าไหร่ ณเดชน์กาชนมาราวห้าหกหัว ไอ้มอแมกาชนมาไม่ต่ำแต่สามหัว สี่หัว ห้าหัวแล้ว กับประสบการณ์กาพอๆ กันสมาชิกคู่นี้ ตรงเขากาไม่ถือว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันสักเท่าไหร่นะ แต่ผมแลว่ามอแมน่าจะเป็นตัวได้เปรียบสักนิดนะ ตรงเขา มันจะแคบหวาสักนิด เพราะว่าของณเดชน์มันเป็นงัวปางนู ถึงกับมันจะบาน โคนแคบแต่ปลายบาน ถึงปลายก็ต่อหุบมานิดนึง ก็ไม่ถือว่าต่างกันเท่าไหร่นะ เขาสมาชิกนะ กาณเดชน์ตัวนี้ตัวดีของกำนันดวงเลย แต่ว่าล่าสุดนั้นแพ้ไหม แพ้ไอ้ดื้อทุ่งแสงเดือน ตอนนั้นก็ถูกต่อไปหลายรอบ ถูกต่อไปไม่ต่ำแต่สามหนมึงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถูกต่อไปหลายหนแหละ เข้าหลบอัตโนมัติ ตัวนี้ทน ทน ทนกัน แต่ว่ามันก็แพ้เนี่ย วันนั้นมันแพ้แรงไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อมันต่อหนักแรง ต่อหลายหนแรง มันก็สู้ไม่ไหวนะสมาชิกนะ อย่างว่างัวมันถูกแพ้ กาก่อนหน้านั้นมันกาชนะไอ้คลาสสิกมา ไอ้คลาสสิกตัวที่ว่าจ่ายอดจัดจ้านนั้นสมาชิก ทิ่มไปที่คอณเดชน์ วันนั้นก็พรุนเหม็ด ถูกก็หลายเข็ม ณเดชน์ กาณเดชน์ก็เอาชนะมาได้วันนั้น เอาชนะมาได้เพราะว่าความทน ความด้านของแผลครับ แล้วก็คลาสสิกมันก็หมดเนื้อมันก็ไปเอง ณเดชน์ก็เป็นวัวที่ถือเขา ถือเขา ก้มหัว ก้มหัว ยัดปาง ทุบแขวนไปบน ก้าวกลางต่อ ก็ถือว่าชนเป็นเพ เป็นวัวที่เดินหน้า เดินหน้าไปกับปลายยอดเล็กน้อย ใช้ปลายยอดสักระยะหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช้ แล้วก็ไปหนักที่กบหัวกบเขา แล้วก็ขึ้นทุบมากกว่า แล้วก็ชวนควัดเลี้ยว ณเดชน์ส่วนมากจะชนไปตามเกมคู่ต่อสู้นะ งัวตัวนี้ เพื่อนชนพรือมันกี่ชนแบบนั้น มันชอบตบเขาส่วนมาก กาเรามาแลที่มอแม มอแมนี่กาล่าสุดกาชนะมา ชนะมากาสนามเดียวคือสนามทุ่งโพธิ์ที่ว่าณเดชน์แพ้มาล่าสุดนั่นแหละ สนามเดียวกัน มอแมตัวนี้ปลายยอดมีตลอดสมาชิก ปลายยอดมีตลอด กาชนไม่ต่างกันกับณเดชน์เท่าใด ขึ้นทุบขึ้นห้อยขึ้นปางเหมือนกัน ก้มหัวก้าวกลางต่อ ต่อหนัก ถ้าว่าได้ต่อแล้วต่อหนักครันตัวนี้ กาไม่ต่างแต่ดื้อเท่าใดไหม กาความหนักกันนะ ต่อหนัก คู่นี้เชิงชนพอๆ นะ ผมว่าสมาชิก แต่ว่าสิ่งที่มอแมมีมากกว่าก็คือปลายยอด ปลายยอดมอแมมีมากกว่า แล้วก็ลูกต่อความเร็ว ผมว่ามอแมเหนือกว่าสักนิด สายเลือดดีทั้งคู่ คู่นี้สายเลือดดีทั้งคู่ ถึงกะตลาดหุ้นก็อยู่ที่มอแมราวๆ 7 ตอนนี้ในสนามต่อเช้าไม่รู้ว่าขึ้นอีลงหรือพันพรือ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่าก็คงไม่ มอแมคงจะไม่กินไปถึง 5 ไหม ก็อยู่อย่างดีก็สัก 6 สัก 7 สัก 8 อยู่ราวนั้นแหละสมาชิกเอ้ย คู่นี้ผมว่า ถ้าแหลงความทน สมัยก่อนณเดชน์มันก็ทนนะสมาชิกนะ แต่ว่าหลังจากที่มันแพ้รอบมันนั้น ผมว่าหัวใจไม่เหมือนเดิมณเดชน์ ไม่รู้นะ เขาวางกันพรือ ผมก็ไม่มั่นใจ ผมไม่ได้ไปแล แต่ว่าตามที่ผมสังเกตแลสภาพร่างกาย หรือว่าไอ้หลายๆ อย่าง องค์ประกอบหลายๆ อย่าง ผมว่าณเดชน์เป็นตัวเสียเปรียบ ถึงผมว่ามอแมมันได้เปรียบไม่เปล่า แล้วมันชนเป็นกัน แล้วมันต่อหนักกัน ผมว่าอย่างน้อยๆ มอแมต้องต่อณเดชน์ไปสักที <laughs> ผมว่าอยู่มอแมได้บังก่อนสมาชิกเอ้ย ผมว่าประมาณนั้น มีอะไรเลย คู่นี้คงจะไม่มีอะไรเลย ผมว่าน่าอยู่มอแมได้บังก่อนสมาชิกเอ้ย ถ้าสมาชิกชอบฝั่งไหนก็ลองว่ามาเลย ที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มา สมาชิกคนอื่นก็ได้อ่านมั่งกัน บางทีผมก็พลาดมั่งต้องขออภัยด้วย ก็แลว่าณเดชน์จะแจ้งเกิดได้ไหมสมาชิก หรือว่ามอแมจะกินณเดชน์ ก็ลุ้นกันต่อเช้า สวัสดีครับผม